เพราะมันเป็นประเด็นที่กำลังอะไรเถียงกันแบบ เขาเรียกว่า <laughs> คือเอาเป็นเอาตายกันเลยนะพี่น้อง อันที่สองนะครับพี่น้องเหตุที่เขาอัสบาบุวัดอิกออิดะฮาดิฮี เหตุที่ปวงปราชญ์ได้วางกฎนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาวางขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อที่อัลฮัจซุบัยนัลมุตะนาซิอีน คือป้องกันลด ภาวะการคีลาฟ การทะเลาะเบาะแว้งในหมู่มวลนักวิชาการ แต่พอเราเอากฎนี้มาใช้ปุ๊บกลายเป็น อาดะกลายเป็นศัตรูกันทันที แสดงว่าเรานั้นเอากฎนี้มาใช้วัดผิดวัตถุประสงค์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เอากฎนี้มาใช้ผิดวัตถุประสงค์ มันผิดวัตถุประสงค์ตรงไหนครับพี่น้อง อิหม่ามอัชชาฟิอีได้กล่าวว่ามันอิสตะบานะละฮู ใครก็ตาม ใครก็ตาม มันอิสตะบานะละฮูซุนนะตัน ที่ซุนนะห์เป็นที่ชัดเจน เป็นที่กระจ่าง ต่อเขาแล้ว เป็นที่ชัดเจนเป็นที่กระจ่างต่อเขาทุกๆคนแล้วว่าอันนี้คือซุนนะห์ ฟะลัมยะฮิลละฮูอัยยะดะอะฮา ไม่อนุญาตฮาลาลสำหรับคนคนนั้นที่จะทิ้งซุนนะห์ ลิเกาลิอะฮะดิน กาอินันมันกานะ ไม่อนุมัติให้คนหนึ่งคนใดที่จะทิ้งซุนนะห์นบีอันหนึ่งอันใดนั้นเพื่อที่จะไปเอาทัศนะความเห็นของนักวิชาการใครก็ตามหน้าไหนก็ตามอิหม่ามชาฟีบอก นะครับ อันนี้ตามที่อิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวไว้นะครับผมเคยบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า คนกลุ่มหนึ่งกำลังเข้าใจผิด ว่า มาซาอิลอิจติฮาดนั้น คือมาซาอิลคิลาฟ นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีกฎอยู่อย่าง ทุกๆมาซาอิลคิลาฟนั้นคือมาซาอิลอิจติฮาด ไม่ใช่ทุกๆมาซาอิล คิลาฟคือมาซาอิลอิจติฮาด ทวนนะ ทุกๆมาซาอิล นะ คิลาฟนั้น มันรวมถึงมาซาอิลอิจติฮาดคือ ประเด็นที่มีการถกเถียงเห็นต่างกันนั้น ทุกๆประเด็นนี้ที่มีก็คือเห็นต่างท่านก็เห็นต่างเราก็เห็นต่างต่างคนต่างมีต่างมองต่างมุมต่างเห็นต่างกันซึ่งไม่ตรงกัน ในประเด็นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นอิจติฮาดโดย สามารถที่จะวินิจฉัย ไปในทางที่ถูกให้มันตรงกับกิตาบุลลอฮ์ตรงกับซุนนะห์และแบบฉบับของบรรดาซอฮาบะห์ เข้าใจนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกๆมาซาอิลอิจติฮัดนั่นคือประเด็นคิลาฟ มาซาอิลอิจติฮัดน่ะคือมาซาอิลอะไรนะพี่น้องเอามาดูนะครับ ทุกๆมาซาอิลอิจติฮัดน่ะก็คือซาอิกุลฟิลมาซาอิลวัลกอฎอยาอัลลตีนาลานัสฟีฮา คือทุกๆประเด็นที่มีความอะไรการใช้ดุลยพินิจมันสามารถที่จะรับในเรื่องประเด็นที่กอฎอยาในเรื่องประเด็นต่างๆเรื่องต่างๆของศาสนาที่ไม่มีตัวบทอยู่ในนั้น เขาเรียกว่าอิจติฮัดต่างฝ่ายต่างอิจติฮัดต่างฝ่ายต่างอะไรให้อะไรให้ดุลพินิจของแต่ละคนซึ่งในประเด็นนั้นน่ะไม่มีหลักฐานไม่มีกุรอานอยู่ไม่มีหะดีษอยู่ นะครับมีกุรอานอยู่ไม่มีหะดีษอยู่ ยกตัวอย่าง การ ประกันภัยรถยนต์พรบ มันมียุคไหนเนี่ย เห็นไหม มัจมะอัลฟิกฮี นะครับ ศูนย์เขาเรียกว่า ชมรมนักนิติศาสตร์ นะครับสภานักนิติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ประชุมกันรอบแรกบอกว่าฮารอมไม่ได้การประกันภัย นักวิชาการก็มาเปิดในกุรอานมันก็ไม่มีพรบ ในอัลหะดีษมันก็ไม่มีพรบ นะครับไม่มีพรบ จะทำยังไง มัจมะอัลฟิกฮีนำโดย ด็อกเตอร์อาลีอัลฟากีฮีซึ่งเป็นหัวหน้าของมุจัมมะอัลมะลิฟะลีติบาอะติลมาซาฮิอัลมะดีนะห์อันนบะวียะห์ ซึ่งในขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นอะไรครับพี่น้องเป็นหัวหน้าศูนย์อัลกุรอานของกษัตริย์พระมหากษัตริย์คอดิมุลฮารอเมนผู้รักษาอัลฮารอเมนทั้งสอง กษัตริย์ฟะฮัด ตอนนี้ดร.อาลีอัลฟะกีฮีซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกเราก่อน ในอะไรในสภานิติศาสตร์ตั้งขึ้นที่นครมักกะได้ประชุมกันถึง4รอบด้วยกันครั้งแรกบอกว่าฮารอมครั้งสองบอกว่าฮาลาลครั้งสามบอกว่าฮารอมครั้งสี่จึงจะ จบเพราะมันไม่มีหลักฐานเราถึงว่าเรียกประเด็นนี้ว่าเป็นประเด็นอิจติฮัด ไม่ใช่เป็นประเด็นเห็นต่าง คือต่างฝ่ายต่างใช้ดุลยพินิจที่ไม่มีอัลกุรอานไม่มีนัสไม่มีอัลหะดีษอยู่ในนั้น เนี่ยความเข้าใจผิดมันมาจากตรงนี้ถ้าพี่น้องเอามาใช้ผิดๆกันเลยทำให้กลายเป็นศัตรูซึ่งกันและกันในขณะนี้ เข้าใจนะครับ เอามาใช้วัตถุผิดวัตถุประสงค์ว่างั้นเถอะ